สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับอ่าช่อง pdf ดูดฝุ่นอ่าอยู่กับรายการไหหน้ามายุมายะของพวกเรา <laughs> อ่ามื้อนี้พวกเราสิพาไปอ่าสักกะอยู่อ่าหน้า
นี่ทำการเดินทาง
ร่องไม้ท่อนของพวกเขาเนาะ
เอาเอา
อ่ามี ได้รถซิ่งทางใดมาฮู้ก็บ่รู้จักแหละ <laughs> อ่า
ทำการเดินทาง อุปกรณ์ครบเลย อยู่ทางหลัง
พานซันนี่สิพาขับเบิ่งไปมื้อนี้ <laughs> อ่ะจังไดก็รับชมครับเบิ่งไปนำกันเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่มีตากล้องตากล้องก็ไปโรงเรียนมื้อนี้นะ <laughs> มีไม้เซลฟี่อันเดียวแล้วก็จับอันนี้แหละมื้อนี้
เรียนสถานที่ นั่นนะเบรก
เอาโซเฟอร์ใหม่ทั้งสองบัดนี้
เบรกก็หมูกว้างก็เลยขึ้นก็เลยเด้ โอ้ไปเล่าก่อน โอ้เด้เออ
ไป
หลักขึ้นได้หนูขึ้นป้าเลย
ไปไป
สอง หกแปดสิบหนึ่งเลย พ่อเนี่ยที่หนึ่งก็แล้ว การขึ้นว่า ต่างกันไล่ไปไปไป
เย่ฮอดแล้ว
เด็กมือเรานะ ลงปูไปตั้งปู
ฮอดแล้ว
ก็จะหอด มึนกัดตกหมด
แบกเขาไปกุนๆได้หั่นน่ะ
เออเรื่องสักอย่าง
อ่าโธ่มีเราให้พร้อมอ่ะ
อันนี้ก็ได้
บ่แพ้เขาเด้อเขาเบิ่ง
บ่ไปกันที่มึงเฮ็ดตุกหน่อยบักไล่ไหม
แบกกุนๆได้หั่นน่ะ
ไปโอ้ แต่เราให้โอ้
กินอยู่ได้ได้มีเทียมมึงละ
เอาไปกินอยู่หันแหน่
มีบ่อนกินโฮมใหม่
อันนี้พอกันน้ำลงกันเลย
อ๋อ
น้ำไหล
นี่ บ่อนเฮาสิซักกามื้อนี้ สถานที่ อยู่ ตรงนี้แหละ เออ เนี่ยได้ไอ้จั่วสองตน มาช่วยเพิ่นว่าสิมาช่วยเฮ็ดเวียกนำว่าซั่นเอ้า จักหน่อยก็สิเริ่มเฮ็ดเวียกกำลังอ่า ปรึกษาแม่นหยังกันฮู้ ยืนเสลือเต็มเท่ง
ปีนี้เขางามปีนี้น่ะหน้าแหงเนาะ น้ำมาสุดแล้วเต็มเปี้ย
แม่น แม่นไหม
ก็ยัง ตัดน้ำออกแหงเสยโอ้คักๆๆปีนี้
เวเซ่เวเซ่
เอาไปเช้ามึงกินไปหับมันบ่มาเนาะ คิดขานนะมันเมาเรานะ
น่าน่ารู้ไหม
บ่าวว่านะ
อันนี้แหละแม่นการซักกา อยู่บ้านเฮาเมืองเฮา ประมาณนี้แหละ
สักกาเด้บ่แม่นบ้านกาคือประเทศไทยเด้
ทางทางเฮานี่บ่ได้บ่ได้หว่าน ทางเฮาแม่นซักเอา
แต่ไทยละหนาหนาน้ำน่าจะหวานแหละ
ใช้วิธีการซัก
อืมๆนี่ได้ไหม
สร้างใส่บ่ใส่จะได้
เป่าเดียวนะ
บ่
บ่พอเนาะ
ฮะ ญี่ปุ่นเขาหว่านอะไรอย่างเดียวก็เลย
โอ้ บัดอยู่พี่เขาใส่เอาเนาะ
อืมอืม
ใส่เอาก็ ลองเบิ่ง
สิ
มันก็บ่ได้ยากเนาะ
บ่อยากแต่ก็เข้าหว่านเต็มนะ
<laughs> ซ้ำบ้านแล้วนี่
เออ
รู้สึกจั่งใดจิตใจ
อ๋อรู้สึก เย็นหน่อยหนึ่ง ฝนจะหมอจะตกแล้ว
จะฮ้อนมันละบ่ได้เย็นหน่อยหนึงละบัดนี้
อืม
รู้สึกเย็นนิดนึง
อืม
ว้ากำลังจะมา
<laughs>
เมื่อกี้โอ้ยบ่แม่นเด้อเมื่อกี้นะเรือสะ
ตอนบ่กินข้าวดินแข็งกินข้าวแล้ว ดินอ่อนขึ้น
กินข้าวแล้วละลิ้นอ่อนเนาะ <laughs> ผู้ใดก็คือกันหมด
อืม
มาบนหันแข้งมันจะอ่อนเนี่ยห้าเอ็ดอ่อน
แล้วไวเติบ เอาไอ้จัวซักเบิ่ง <laughs>
พี่แม่
โอ้ <laughs> บิ๊กเฮ็ดเส้นละวันนี้
เออ
<laughs>
กินได้ดูบ่เนี่ย เดี๋ยวคุณอีกจังก็จังกันนั้นเลย
อืม
ป้าสิช้างนั่นตัวน้ำนี่
เออมีแห้งเลย
โอ้ คุมใหญ่ก็อีกเออ
เออ
เสร็จ
เนาะ
แล้วแล้วบัดนี้นะ
ป้าตัวกี่ช้างแล้วมั้ย
อืม
น้ำเดือโอ้นะ เป็นแค่อีก อืมเนาะ
ไปเข้าหน้าที่
ไม่เวลาเขาใส่อย่างนี้วิธีใส่วิธีซักกานะ
ใส่จับจับจับเลยเนาะ
จบแนวนี้
ตัวยังบางทีตัวยังนี่
บริยามนี้เด้ซักหมดเลยเด้
เอานี่เนี่ยซักมาเด้อ
หมดหมดเลย
อย่างน้อยเดียวนะ
อืม
มันจะหมดอยู่ ยังซาไปสามซักซะ
ไปไป
ตัวนั้นเนาะครับ ได้ออกเวียกแล้วเฮ็ดเวียกแล้ว
<laughs>
อายุหกปี
ว่าน้ำบิ๊กเดียวนี่
หกปีแล้วเด้เนาะ
น้ำ
เออมาเฮ็ดเวียกแล้ว
เลือดในกันมาใส่
เก่งเด้
หกปีลาเด้ เป็นเวียกอะไร
หกปียังเป็นเวียด
กิโดเขาอีกใส่บึงสายอีก
ลูกลูก
คิโดเบิ่งสายอีก โอ้ สุดจัดประหลัดบอกเขาว่า
น้ำมันหดถึงหดน้ำแน่เนาะ บ่มีอันนี้ฮดคนนี้อันฮดก็ไปล่ะ
แข็งก็อดเอา เขางาม
อืม
คนรวยหวานเขาคนรวยหวานเขา คนรวยหวานขี้แกคนรวยหวานขี้แกคนร
<laughs>
ข้าวมันข้าว
วยหวานขี้แก
มันข้าวเปลือก
คนรวยหวานขี้แก ข้าวเปลือก ข้าวเปลือก
หว่านข้าวจึงได้หลาย
มากินละให้นะ ดูได้บ่นี่กำตัวนี้ เป็นหีดเนาะตัวนี้เนาะ
เอ้ผู้บ่าวผู้นั้นน่ะ
จากประมาณจอกหนึง
ปาดพลกรนี่แกดังอยู่ฮะ
คันเมื่อเฮือนบ่ได้ล่ะไปวันนอก
เราก็บ่ได้ตังที่มื้อนี้
เราสั่งก็สุกไว้อยู่ คนสลีก็วางสลี
ว้าวคนลงมาลุมโอ้
เออคนลงมาลุมหมด
จวนให้ดูขึ้นอ่ะ
สบายเฮา
หย่อนเลย
ว่านบ่ว่านบ่แล้วให้อ่ะน่ะ เออ
ดอกบัวได้น่าจะหวานสุด
ตอนนี้โอ้คักนะ โดดขึ้นจวดจวดจวดเลยปลาเท่า
ไปถ่ายหม้อ
ใส่ขึ้นก่อนยิงน้ำลัง
ปานหนา
สไลด์เคย
ทอกนำตัวโยลงมัน ห่วย
สุดยา
คนย่อยสิ
มาละแม่ นั่งอยู่ฮั่น
เมื่อย
อ่าเบิ่งถ่ายไปทางไหนคือคนใต้เนี่ย
ถ่ายเอา
ทรมาน
เขาแค่ละเชียว
คนหนึ่งอะนั่งอยู่พุ่นละพวกเขาเนี่ย
โอเคละ
อ่าบ่ได้จ้องซะเด้
ได้แล้วจองหนึ่งนะ
ว่าถ่าย
ยันยัง
โอ้บ่ได้
ลุกมาเมื่อกี้ยังไม่ยัน
อ่ะเปลี่ยนกัน
ลุกไหม้หรือยัง
โอเคโย
ก่อนนะ
อ้ามื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะที่มาซักข้าวกานะบ๊ายบาย
บายบายก่อนเด้อ
บ๊ายบาย